รู้สึกว่ามันคือการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานในชีวิตเราอยู่แล้ว รู้สึกว่าต่อให้จบมาไม่ได้ทำงานเป็นนักกิจกรรมบำบัด ไอ้สิ่งที่เรียนไปมันสามารถเอามา apply ทำให้ชีวิตเรามีความสุขหรือมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะ ได้เห็นพัฒนาการของเขาค่ะ พอเหมือนเราฝึกเขาไปสักระยะหนึ่งคือเด็กๆโตขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจไปกับเขาเห็นเขาโตขึ้น
Well Podcast ชวนคุยกับนักกิจกรรมบำบัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็วันนี้เราก็มาพูดคุยกับคุณตองนะครับถ้ารบกวนให้คุณตองช่วยแนะนำเกี่ยวกับตัวเองนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กีรตินุชเหลืองอังกูรนะคะ ชื่อใบตองเป็นนักกิจกรรมบำบัดค่ะ
อ่าครับคำถามแรกเลยกิจกรรมบำบัดคืออะไรครับ
<laughs> กิจกรรมบำบัดนะคะ คือจริงๆเป็นวิชาชีพในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ ที่ใช้กิจกรรมการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยเป็นเป้าหมายค่ะ ในการส่งเสริมหรือพัฒนาศักยภาพ ความสุข ความพึงพอใจในการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ทุกคนทุกช่วงวัย คือนักกิจกรรมบำบัดสามารถทำงานกับเด็กก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้สูงอายุก็ได้ ผู้รับบริการฝ่ายกายก็ได้ฝ่ายจิตก็ได้ค่ะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องทำกิจกรรมกันหมดใช่ไหมคะ การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตมันทำให้เรา มีคุณค่ามีความหมายค่ะ กิจกรรมแต่ละอย่างมันมีความหมายกับตัวเรา ทีนี้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่น อุบัติเหตุเกิดความบกพร่องหรือพัฒนาการที่มันขัดขวางความสามารถในการทำกิจกรรมของเรา นักกิจกรรมบำบัดก็จะเข้าไปช่วยหาวิธีให้คนคนนั้นสามารถทำกิจกรรมที่มันมีความหมายกับชีวิตเขาได้ค่ะ
อืมครับครับถ้าลงลึกเข้าไป เพิ่มนิดนึงเนาะที่คุณตองบอกว่าจะก็มีเด็กเข้ามาใช้บริการหรือทำงานร่วมกับคุณตองได้แล้วก็มีผู้ใหญ่เข้ามาทำงานด้วยได้นะไม่แน่ใจว่าถ้ามีเคสตัวอย่างที่อยากจะเจาะจงเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับว่าเช่นจะต้องเป็น เด็กหรือผู้ปกครองประมาณไหนที่มาทำงานร่วมกับคุณตองครับ
คือส่วนตัวตองนะคะ ตั้งแต่เรียนจบมาคือตองทำงานกับเด็กอย่างเดียวเลย ตองไม่ได้ทำงานกับผู้ใหญ่หรือ สูงอายุ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆที่มีปัญหาเรื่องของสมาธิสั้น ออทิซึม หรือพัฒนาการล่าช้าค่ะ แล้วก็จริงๆตอนนี้ต้องทำงานเป็นเจ้าของ
ครับ
เนอร์เซอรี่ แล้วก็สตูดิโอสำหรับเด็กด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเจอทั้งกลุ่มเด็กที่มีพัฒนาการทั่วไป แล้วก็กลุ่มเด็กที่มีพัฒนาการที่ต้องการการช่วยเหลือเป็นพิเศษค่ะ
อืมครับถ้าสมมติว่าเด็กที่เช่นมีสภาวะเป็นสมาธิสั้นหรือเป็นออทิสติกเนี่ย กิจกรรมที่เขาจะทำร่วมกับคุณตองนี้จะเป็นประมาณไหนนะครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าแต่ละเคสไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าต่อให้มี diagnosis เดียวกันว่าสองคนนี้มีสมาธิสั้นสองคนนี้มีออทิซึมเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็เป้าหมายของผู้ปกครองที่มาแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
สมมุติว่าถ้าเป็นเคสของ สมาธิสั้นนะคะ ตัวตองเองจะพยายามทำงานเรื่องของการให้เครื่องมือช่วยเด็กที่จะให้จดจ่อกับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งได้ให้นานที่สุด ถ้าเป็นเด็กเล็กอ่ะเราจะพยายาม
ครับ
insert ตัวเองเข้าไปในการเล่นของเขา เพื่อฝึกการเล่นโต้ตอบเพื่อฝึกให้เขายื้อสมาธิของเขาให้อยู่กับกิจกรรมเดิมให้ได้นานที่สุด แต่ถ้าเป็นเด็กโตหน่อยต้องไปโรงเรียน
อืม
เราก็จะพยายามโฟกัสเรื่องทักษะที่เขาต้องใช้ในโรงเรียน
ครับ
อย่างเช่นการจดการบ้าน การวางแผนว่าจะอ่านหนังสือวันไหนจะส่งงานวันไหน เรื่องของการเขียนลายมือ หรือว่าการเขียนตกหล่น เขียนกลับด้าน เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักกิจกรรมบำบัดก็จะทำงานตรงนี้ได้ค่ะ
อ่าครับครับ เดี๋ยวผมอาจจะขอย้อนกลับไป นิดนึงนะครับย้อนเวลานิดนึงว่าสงสัยนึงว่าอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ คุณตองเริ่มเข้ามาเรียนหรือทำงานเกี่ยวกับสาขาด้านกิจกรรมบำบัดได้นะครับ
คือต้อง น่าจะเหมือนกับแบบวัยรุ่น รุ่นเดียวกับตองหลายๆคนที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนแพทย์หรือว่าอยากให้เรียนสายที่เป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพอะค่ะแต่ตัวตองเองในวัยแบบมัธยมปลายก็คือค่อนข้างจะชอบไปทางดนตรีทีนี้พอตอนที่จะต้องเลือก สาขาที่จะเรียนในระดับปริญญาตรีจริงๆก็เลยต้องมีการประนีประนอมกันระหว่างตัวเองกับคุณแม่แล้วก็คุณน้าเนี่ยคือน้องสาวของคุณแม่ค่ะรู้จักวิชาชีพกิจกรรมบำบัด
ครับ
เพราะว่ามีเพื่อนเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนนั้นกิจกรรมบำบัดมีเปิดแค่2ที่ค่ะในประเทศไทยก็คือที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นที่แรกแล้วก็ที่มหิดลเป็นมหาลัยที่2ซึ่งตองเป็นรุ่นแรกของมหิดลที่สมัครไปก็เลยคิดว่าเลือกวิชาชีพนี้เพราะหนึ่งมันก็อยู่ในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพที่จะทำให้คุณแม่และครอบครัวพึงพอใจ
อืมอืม ครับ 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 ครับ
<laughs> แล้วก็มันยังได้ใช้
<laughs> ครับ
<laughs> ความคิดสร้างสรรค์ในการที่เราจะ create กิจกรรมหรือนำเอาศิลปะหรือดนตรีมาใช้ประกอบกับ การช่วยเหลือการบำบัดผู้รับบริการของเราค่ะ
ตอนที่คุณตองเรียนนี่แบบรุ่นเยอะไหมครับแบบมีหลายคนไหม
ในรุ่นต้องมี35คนค่ะเป็นรุ่นแรก
อ่าครับครับแล้วตอนเรียนมีประสบการณ์ยังไงบ้างครับแบบเอ้ยมีอันไหนแบบชอบมากอันไหนท้าทาย
สนุกหมดเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันคือการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานในชีวิตเราอยู่แล้วรู้สึกว่าต่อให้จบมาไม่ได้ทำงานเป็นนักกิจกรรมบำบัดไอ้สิ่งที่เรียนไปมันสามารถเอามา apply ทำให้ชีวิตเรามีความสุขหรือมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะคือพอ
ครับ
ช่วงปีแรกๆเนี่ยเราจะต้องเรียนวิชาพื้นฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ก็อาจจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะมหิดลก็แบบเน้นวิชาการพอสมควรเนี่ยค่ะแต่พอเริ่มเข้าตัววิชาของสาขาค่ะเราจะได้ทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะค่ะทั้งปั้นหม้อทอผ้าไปปั่นจักรยานน้ำกันอะไรเงี้ยคือเพื่อให้เข้าใจว่ากิจกรรมแต่ละประเภทเนี่ยทำแล้วมันได้อะไรแล้วมันใช้องค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยค่ะก็สนุกค่ะได้เล่นกับเพื่อนๆ
ครับ ครับ อ่า <laughs> ครับครับฟังฟังแล้วดูเป็นคณะที่น่าเรียนมากเลยครับ
ชวนค่ะเรียนค่ะ
ครับ <laughs> ครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าอย่างเช่นแบบตอนปีสามปีสี่เขามีให้ต้องฝึกงานหรือว่าต้องแบบทำโปรเจกต์จบหรือทำวิทยานิพนธ์อะไรพวกนี้บ้างไหมนะครับ
มีค่ะก็คือ จำเป็นต้องฝึกปฏิบัติงานทางคลินิก1,000ชั่วโมงค่ะก็เริ่มตั้งแต่
อืมอืม
ปีสองเลยนะคะที่ได้เริ่มออกไปฝึกงานแล้วตองก็ตกหลุมรักฝ่ายเด็กตั้งแต่ เทิร์นแรกๆเลยค่ะที่ได้เจอเด็กแล้วก็
อืมอืม
วิจัยตอนปีสี่ค่ะตอนจบก็เลือกกิจกรรมที่เป็นการละเล่นไทยว่ามันพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆยังไง ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องว่าก็สำคัญนะคะ คือตอนเด็กๆจำได้ว่าตัวเองแบบเล่นหมากเก็บอะไรเงี้ยเยอะเราก็เลยแบบสหสัมพันธ์ตากับมือก็เลยดี
ครับครับ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เขายังได้เล่นกันอยู่หรือเปล่า
<laughs> ครับครับครับอะอะไรอาจจะขอถามเพิ่มเติมอะไรที่ถึงแบบเอ้ยถูกจริตว่าแบบเออชอบชอบที่จะแบบทำงานกับเด็ก
อืมได้เห็นพัฒนาการของเขาค่ะพอเหมือนเราฝึกเขาไปสักระยะหนึ่งคือเด็กๆโตขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจไปกับเขาเห็นเขาโตขึ้นแล้วก็จริงๆช่วยแบ่งเบาหรือช่วยลดความทุกข์ของพ่อแม่คือ <laughs> เห็นเขาแบบสบายใจขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอินกับการทำงานฝ่ายเด็กค่ะ
อืมครับครับ แล้วก็ หลังจากที่คุณตองเรียนจบปริญญาตรีเนาะมีได้เรียนต่อเพิ่มเติมหรือว่ามีประสบการณ์ทำงานต่อหลังจากจบเลยนะครับ
หลังจากจบปตรีที่มหิดลนะคะต้องทำงานที่ศูนย์พัฒนาการเด็กที่กรุงเทพอยู่ประมาณปีกว่าๆแล้วก็ไปเรียนต่อโท
ครับ
ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียอีกประมาณปีหนึ่งแล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่ขอนแก่นค่ะ
ถ้าเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ตอนทำงานที่ศูนย์พัฒนาการเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะตอนนั้นตำแหน่งแรกที่เข้าไปค่ะคือเป็น Early Interventionist ก็คือเป็นเหมือนนัก
ครับ
บำบัดในระยะแรกเริ่มอะค่ะคือเขาก็วิจัยแล้วว่าในการที่จะช่วยเหลือเด็กที่มีความล่าช้าหรือมีปัญหาเกี่ยวกับพัฒนาการนะคะการทำในช่วงปฐมวัยคือก่อน6ขวบอะมันจะได้ผลดีที่สุดแล้วตอนนั้นเราก็คือเขาจะจับคู่เรากับเด็กอย่างเงี้ยเลยค่ะแล้วก็เราจะได้ตามเด็กไปที่โรงเรียนเราจะได้คุยกับพ่อแม่เด็กเราจะได้พาเขาไปตาม
อืม ครับ
session ที่เขาต้อง บำบัดกับนักบำบัดหลากหลายวิชาชีพอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้เข้าใจบทบาทของแต่ละวิชาชีพมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าปัจจัยต่างๆที่มันส่งผลกับพัฒนาการของเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็เลยเป็นเหมือน foundation ที่ดีของเราอะในการเริ่มต้นทำงานฝ่ายเด็กหลังจากนั้นตองก็ขยับมาทำตำแหน่งนักกิจกรรมบำบัดตามที่ตัวเองจบมาก็เข้าไปตามโรงเรียนนานาชาติต่างๆในกรุงเทพแล้วก็ไปฝึกเด็กๆอะค่ะก็ได้เริ่มได้สื่อสารกับคุณครูสื่อสารกับผู้ปกครองมากขึ้นอีกประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืมครับครับแล้วจุดไหนที่เป็นจุดที่ตัดสินใจว่าเราอยากจะไปเรียนต่อแล้วครับ
จริงๆแผนที่จะเรียนต่ออยู่แล้วค่ะตั้งแต่แรกเพราะก็รู้สึกว่าแบบอยากมีประสบการณ์ไปเรียนต่างประเทศคือเรารู้สึกว่ามันน่าจะอะไรที่แบบท้าทายดี
ครับ ครับ
<laughs> แล้วก็ ค่ะแล้วก็ท้าทายจริงๆแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเรียนนะคะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต
<laughs> ครับครับตอนที่คุณตองเรียนโทก็คือเรียนด้าน ด้านไหนเป็นเจาะจงเป็นพิเศษไหมครับ
เรียนกิจกรรมบำบัดเหมือนเดิมค่ะเป็นภาพกว้างค่ะไม่ได้มีลงเฉพาะสายก็
ครับ
เรียนเกี่ยวกับ
ครับ
ทุกๆฝ่ายเหมือนเดิมไม่ได้เฉพาะเด็กค่ะ
อ่าแล้วที่คุณตองบอกว่าตอนไปเรียนเนี่ยมีความท้าทายอันนี้จะเป็นความท้าทายแนวไหนพอจะบอกได้ไหมครับ
<laughs> การหาข้าวกินเองค่ะ <laughs> เพราะว่าก่อนคือทำกับข้าวไม่เป็นค่ะแล้วก็การไปอยู่ต่างประเทศคือทำเอง
<laughs> ครับ
มันประหยัดกว่าค่ะการออกไปกินข้างนอกคือแบบเปลืองแล้วเราก็แบบเราก็เก็บเงินไปเรียนต่อแล้วแหละก้อนหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังต้องหาที่นั่นด้วยอะไรก็ทำงานเหมือนที่นักเรียนไทยส่วนใหญ่ทำก็คือไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารไทยแล้วก็
อืมอืม ครับ ครับ ครับครับ
ก็สนุกค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกคือเรื่องเรียนเหมือนเป็นเรื่องรองอะเรื่องฝึกทำกับข้าวเหมือนเป็นเรื่องหลัก
ครับ <laughs> แล้วหลังจากที่ไปเรียนกันมาตอนนี้ก็ยังมีได้ใช้ skill เรื่องทำกับข้าวอะไรเองอยู่ครับหรือว่าทิ้งเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้พอมีลูกอะต้องกลับมาฝึกทำอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าอยากให้เขากินอาหารที่มันแบบว่าปรุงน้อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำเองแต่ก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง
ครับ ครับครับครับแล้วตอนที่ไปเรียนระดับปริญญาโทเนี่ยมันมีความต่างกับตอนเรียนปริญญาตรียังไงบ้างไหมครับ
อืม โทเขาจะให้เราศึกษาด้วยตัวเองเยอะขึ้นนะคะถ้าความรู้สึกก็คือเหมือนกับว่าmaterial
ครับ
ต่างๆอยู่ในออนไลน์แล้วก็จะได้เข้าไปเจอเพื่อนๆเนี่ยเพื่อเวลาที่มีกิจกรรมกลุ่มจริงๆหรือเป็นเลคเชอร์ที่แบบต้องเข้าจริงๆนอกนั้นคือเหมือนเราต้องจัดการตัวเองให้ได้ในการที่จะแบบอ่านหนังสือหรือว่าทำงานส่งให้ทัน
อืม
ค่ะซึ่งที่มหาลัยที่ตอนเรียนป.โทต้องรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของนักศึกษาค่อนข้างมากคือถ้าสมมติว่าเรา
ครับ
homesick หรือเรามีปัญหาอะไรที่เราไม่สามารถแบบเรียนหรือทำงานได้ตรง เวลาคือเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดที่แบบน่าสนใจที่ดูแตกต่างกันกับตอนเรียนป.ตรี
ครับ ครับครับ
ป. ตรีคือมีอาจารย์ที่ปรึกษาช่วยแนะนำแล้วก็มีเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ป.โทเหมือนเราต้องพึ่งตัวเองเยอะขึ้นแต่ก็มีระบบที่
ครับ อืมอืม
support มากขึ้นด้วยเหมือนกัน
แล้วตอนเรียนจบอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจว่าเราจะกลับไปที่ขอนแก่นนะ
<laughs> จริงๆเป็นเหตุผลส่วนตัวค่ะที่แบบคุณครูของตองสมัยตองแบบมัธยมอะค่ะคือแกเคยพูดไว้ว่าถ้าตองไปเรียนอะไรดีๆมาอยากให้กลับมาทำงานมาพัฒนาเด็กๆบ้านเรานะ อยากให้เด็กๆอีสานนะได้เห็นแบบอะไรแบบที่ตองไปเห็นมาอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาทำงานที่บ้านแล้วก็จริงๆก็เป็นคนอยากแบบแต่งงานมีครอบครัวอยากอยู่กับที่ไม่ได้อยากย้ายไปไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลับอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ ครับ อ่าครับแล้วตอนที่กลับไปที่ขอนแก่นเรียบร้อยเนี่ยก็คือเปิดเนอร์เซอรี่ของตัวเองเลยหรือว่ามีทำงานที่อื่นก่อนไหมนะครับ
ยังค่ะตอนที่กลับมาจากเรียนต่อโทก็ไปทำงานที่โรงเรียน โรงเรียนรัฐบาลตอนกึ่งรัฐบาลแล้วตอนนี้เป็นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนที่เขามีฝ่ายการศึกษาพิเศษก็คือจะให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษเรียนรวมได้เราก็เลยรู้สึกเป็นคล้ายๆกับงานที่เราทำที่โรงเรียนในกรุงเทพก็เลยมาสมัครทำที่นี่แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ทำให้เราได้เข้าใจ
ครับ อืม ครับ
ความแตกต่างของบริบทโรงเรียนอินเตอร์กับโรงเรียนไทยแล้วก็
ครับ ครับ
ทำให้เราอยากที่จะแบบเปิดของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งที่แบบ
ครับ
คือตอนทำงานแบบ ชอบใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วบางทีถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของเองเราสามารถ
ครับ
create ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มเปิดของตัวเองควบคู่ไปกับทำงานที่โรงเรียนสาธิตอยู่ช่วงหนึ่งเสร็จแล้วก็ออกจากที่โรงเรียนสาธิตมาทำของตัวเองเต็มตัวค่ะ
ครับ แล้วหลังจากที่มาเปิดเนอร์เซอรี่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าประสบการณ์เป็นยังไงบ้างมีความท้าทายอะไรไหมครับ
ตอนที่เริ่มอะค่ะต้องทำคนเดียวเนาะต้องก็ทำเหมือนเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กพิเศษเนี่ยแหละก็คือเสริมพัฒนาการแล้วต้องก็มีสอนดนตรีด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ก็จะเริ่มมีกลุ่มผู้ปกครองในขอนแก่นที่เหมือนรู้ว่าเราเรียนจบอะไรมาแล้วเขาสนใจอยากจะให้สอนลูกเขาซึ่งลูกเขาก็เป็นเด็กที่มีพัฒนาการดีทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยกลายเป็น
ครับ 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 ครับ
service ที่ ส่งเสริมพัฒนาการเด็กๆทั่วไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็มันก็เลยค่อยๆขยายจากคลาสสำหรับเด็กพิเศษก็เลยกลายเป็นเนอร์เซอรี่ที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเด็กพัฒนาการทั่วไปแต่เราก็จะยังมีบริการเสริมที่ช่วย
ครับ ครับ
ส่งเสริมพัฒนาการเด็กพิเศษเนี่ยค่ะความท้าทายใน
อ่า
ในความท้าทายในตอนเริ่มก็จะมีว่าการสื่อสารกับผู้ปกครองอะค่ะให้เข้าใจว่าวิชาชีพของตองที่ต้องเรียนมา เรียนอะไรมาบ้างทำอะไรได้บ้างช่วยเด็กยังไงได้บ้างแล้วก็การที่เรา
ครับ ครับ
อยากได้ความร่วมมือจากเขาเพราะว่าเด็กอะมาอยู่กับเราแค่ อาทิตย์ละชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติในบางเคสที่เหมือนมาเรียนเสริมพัฒนาการ ผู้ปกครองจำเป็นที่จะต้องกลับทำการบ้านที่บ้านเราจะสื่อสารด้วยกับผู้ปกครองที่มาใหม่ที่แบบยังไม่เข้าใจแล้วจะให้เขาไว้ใจในตัวเราเพราะว่าเขากำลังจะเอาสิ่งที่เขารักแล้วก็หวงแหนที่สุดคือลูกของเขาอะมาฝากไว้กับเราอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นความท้าทาย
ครับ อืม ครับ
ในช่วงเริ่ม
เข้าใจว่าเหมือนคุณตองมีทำเป็นสตูดิโอแยกด้วยอันนี้มันมีความแตกต่างอะไรจากตัวเนอร์เซอรี่ไหมนะครับ
ตัวเนอร์เซอรี่จริงๆเกิดขึ้นทีหลังค่ะอย่างที่บอกว่าตอนแรกก็จะเป็นคลาสแบบเหมือนเสริมพัฒนาการภาษาอังกฤษดนตรีศิลปะ
อ่า
แล้วก็ พอช่วงประมาณช่วงโควิดค่ะก็คือเด็กๆโรงเรียนไม่ได้
ครับ
แล้วก็
ครับ
เด็กเล็กๆเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้หรือพ่อแม่บางบ้านก็คืออนุญาตให้ดูจอหรือไม่สนับสนุนให้ดูจออยู่แล้วก็เลยเกิดการรวมตัวกันของกลุ่มพ่อแม่ที่เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจกันและกันเขาไว้ใจเราก็เลยเอามาเราในช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มจากแบบ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ อ่า
ชั่วโมงเป็น3ชั่วโมงเป็นครึ่งวันเป็นเต็มวันไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยอ๋อถ้าอย่างนั้นเราจดทะเบียนเนอร์เซอรี่ซะเลยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยขยายออกมาแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> ขยายออกมาเนอร์เซอรี่แยกกับ
อ่า
part ที่เป็นสตูดิโอค่ะ
อืมครับครับแล้วของ part ของเนอร์เซอรี่นี่รับ เด็กตั้งแต่กี่ขวบถึงกี่ขวบบ้างแล้วก็เปิดทำการกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ค่ะLittle Salmon Nursery ตอนนี้รับฝากวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะก็รับตั้งแต่อายุ1ขวบค่ะถ้า1ถึง2ขวบเนี่ยสามารถฝากได้ครึ่งวันแต่ถ้าสมมติว่าโปรแกรมเต็มวันก็คือ2ขวบขึ้นไปแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมที่แบบเสริมพัฒนาการในทุกๆวันค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมให้เด็กก่อนที่จะเข้าโรงเรียนค่ะ
ครับ อืม อืมครับครับสงสัยนิดหนึ่งที่ บอกว่าเออถ้าเป็นเด็กก็เด็กเล็กสุดเนาะประมาณ1 ขวบ1 ขวบครึ่งเนี่ยจะอยู่ได้แค่ครึ่งวันแต่ต้อง2 ขวบขึ้นไปถึงจะ ได้เต็มวันเนี่ยทำไมมันถึงมีความต่างตรงนี้นะครับ
จริงจริงๆเป็นแค่ เขาเรียกว่า need ของกลุ่มลูกค้าของตองมากกว่าค่ะ <laughs> คือบางบ้านอาจจะต้องจะมีความจำเป็นที่จะต้องฝากลูกตั้งแต่3เดือนเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ากลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มที่อยากจะเลี้ยงเองซะส่วนใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นเด็กเล็กเนี่ยช่วง
ครับ อืมอืม
เขานอนกลางวันหิวงอแงแล้วคือคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะกลับไปดูแลต่อที่บ้านเองแต่ว่าตอนเช้าก็คือเหมือนเป็นโอกาสให้เขาได้ออกมาเจอเพื่อนมาเจอคุณครูมาได้รับการกระตุ้นทั้งเรื่องของภาษากล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะเป็น
ครับ
part ของ น่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าของตองเองมากกว่าที่เขาไม่ได้ต้องการฝากเต็มวันณช่วงวัยนี้แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือ
ครับ
ต้องเตรียมเข้าโรงเรียนละเขาก็คือ happy ที่จะฝากเต็มวันได้
อืมครับครับ แล้ว ตัวทั้งตัวเนอร์เซอรี่กับสตูดิโอนี้คุณ ตองให้บริการมากี่ปีแล้วนะครับ
ต้องเริ่มเปิด Salmon OT Studio ปี 2016 ค่ะ ตอนนั้นก็คือทำคนเดียวค่ะแต่ตอนนี้ก็คือใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีทีมคุณครูประมาณ20คนค่ะ
ครับ โอ้ <laughs>
<laughs> ทำ9ปี 9ปีแล้วค่ะ
อ่าโอเคครับครับ แล้วพอตัวโรงเรียนตัวสตูดิโอเนี่ยมันมีความใหญ่ขึ้นเนี่ยมันมีอะไรที่ มันมีความยากหรือความท้าทายเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
อืมยากค่ะ <laughs> ยาก
<laughs>
ค่ะคือเราเหมือนเราสวมหมวกหลายใบอะค่ะคุณนัทคือใน part ที่เราเป็นนักบำบัดเราก็
ครับ
มีความเข้าอกเข้าใจผู้ปกครองเราก็จะมอง แบบ ว่าเราจะแบบส่งเสริมเด็กคนนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะเดียวกันเราก็ยังมี part หมวกของผู้บริหารที่เราจะต้องแบบ
ครับ
คำนึงถึงแบบ ผลประโยชน์ของสตูดิโอของเนอร์เซอรี่แล้วเราก็มี part ที่เราเป็นหัวหน้าของทีมของเราที่แบบเป็นคุณครูที่แบบมีความตั้งใจดีทุกคนที่จะสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนแบบ
ครับ
ต้องทำหลายอย่างก็เลยท้าทายขึ้นแล้วก็ตั้งแต่มีลูกคือตอนนี้ต้องมีลูกสาวอายุ3 ขวบเราก็จะมีหมวกของแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใน
ครับ
part ที่แบบลูกเราก็อยู่ที่เนอร์เซอรี่ของเรานี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะ
<laughs> ครับ
เขาเจอเราเขาก็จะหมามีแต่ว่าเราก็อาจจะต้องแบบเวลานี้คือ teacher ตองนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับครับที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่20คนนี้ไม่แน่ใจว่าแบบมีการ แบ่งแต่ละคนมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแตกต่างกันอะไรประมาณไหนอะครับ
ก็จะตามถ้าตามตำแหน่งงานก็คือเขาก็จะทำคนละอย่างตามตำแหน่งหน้าที่อะค่ะส่วนใหญ่ต้องเลือกคนที่เขาแบบมีใจที่จะอยู่กับเด็กอะค่ะ
ครับ
อืม <laughs> ต้องคิดว่าเครื่องมือหรือว่าแบบทักษะต่างๆมันฝึกฝนได้คือเราสอนให้เขาได้แล้วก็เขาได้ประสบการณ์ที่เขาทำจริงแต่ว่าถ้าใจเขาไม่อ่อนโยนกับเด็กอะต้องว่าอันเนี้ยยากกว่า
ครับ ครับ ที่คุณตองบอกว่าคุณตองมีตอนที่เริ่มแบบมาสอนคลาสเองเนาะที่บอกว่ามีสอนดนตรีโดยไม่แน่ใจว่าสอนดนตรีด้านอะไรครับ
สอนเปียโนค่ะตอนแรกคือที่สมัยมัธยมคืออยากเรียนเปียโน
อ่า
อยากเรียน แม่ไม่ให้ค่ะก็สอนเปียโนแต่ตอนนี้ก็
<laughs> ครับ
สอนน้อยลงแล้วค่ะเพราะว่าต้องบริหารด้วยอย่างที่บอกก็เลยจะแบบก็มีคุณครูคนอื่นสอนเปียโนแทนแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังแบบมีบ้างประปรายพอให้ชื่นใจ
ไม่แน่ใจตอนที่คุณตองเข้านี่มันช่วงที่แบบ season change ออกหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะคะสมัยมัธยมใช่ใช่ใช่ที่ได้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยอยากเรียนมหิดลมากเลยตอนนั้นแต่ว่าแม่ไม่ให้เรียนตั้งแต่มปลายแล้วเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปตรี
อ่า
เราจะเข้ามหิดลให้ได้ <laughs> แต่กลายเป็นได้เรียน
<laughs>
บำบัดที่มหิดลแทนค่ะ
อ่า โอเคครับครับครับ
แต่ว่าตอนปีหนึ่งเราก็แอบไปออดิชั่นเล่นละครเวทีของคณะดุริยางคศิลป์ที่มหิดลแล้วไปเป็น extra เป็นตัวประกอบ
อ่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ปัจจุบันนี้ก็เหมือนคุณตองก็มีการสวมหมวกมีความหน้าที่ความรับผิดชอบในหลายส่วนเนาะไม่แน่ใจว่าดูแล สุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวเองยังไงบ้างครับ
งัดสารพัดเครื่องมือมาใช้อ่ะคุณนัท <laughs> คือมันต้องแบบ พยายามเหมือนกันค่ะต้องรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่แบบต้องรู้แล้วแบบรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับตัวเองมากที่มันแบบเปลี่ยนชีวิตเลยคือเรื่องของ
ครับ
การ เรื่องของความฉลาดทางอารมณ์อะค่ะเรื่องของการฝึกระบุอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนเพราะว่าต้องรู้สึกว่าต้องโตมาในยุคที่เหมือนกับไม่ค่อยมีข้อมูลเรื่องนี้คือเราไม่เคยได้รับการ
ครับ
อนุญาตให้รู้สึกอารมณ์อะไรที่มันเป็นเชิงลบ ทำให้เราแบบพอมันไม่รู้สึกมันก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงมันก็เหมือนเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรียนรู้เรื่องของอารมณ์มากขึ้นอ่ะต้องรู้สึกว่าต้อง
ครับ
มันเปลี่ยนชีวิตมากคือตอนนี้เราสามารถบอกได้ว่าเรารู้สึกอะไรแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงคือถ้าเครื่องมือที่ดีอีกอันนึงก็คือเรื่องของสติ คือ mindfulness คือเหมือนพอเรารู้ตัวว่า โกรธละตอนเนี้ยโกรธละแต่ว่าเราจะเลือกว่าเราจะ react กับความโกรธนั้นไหมแล้วมันจะมีผล
ครับ
อะไรยังกับใครคือพอมันรู้ตัวแล้วมันคิดทันตลอดเงี้ยค่ะมันก็ไม่ค่อย damage <laughs> มันก็ไม่ค่อย
ครับครับ
damage แต่ว่าสิ่งที่สำคัญตรงว่าสำหรับคนที่เป็นผู้บริหารหรือแบบทำงานแบบ มากๆตองคิดว่าคือเรื่องการพักด้วยอะค่ะการพักผ่อนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าตัวตองเองอะก็ไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้นในเรื่องของการพักเพราะว่าเหมือนใจมันก็คิดตลอดเวลาตอนนี้คนสิ่งที่ช่วยคือสามีที่จะคอยเบรก
อืมอืม
<laughs> สามีที่จะบอกว่าพอได้แล้วพักได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องนั้นค่ะตองคิดว่าหนึ่งคือเราไปฝึกฝนเรื่องของการรับรู้อารมณ์ตัวเองมีสติแล้วก็
ครับครับ
พักให้เป็น
ถ้าสมมติว่าแบบมีผู้ปกครองที่สนใจจะ ใช้บริการเช่นจะเป็นสตูดิโอก็ตามหรือว่าเป็นเนอร์เซอรี่ของคุณตองเนี่ยคุณตองแต่ก็อาจจะยังไม่แน่ใจเนาะ คุณตองมีคำแนะนำอะไรให้ไหมนะครับ
ยินดีมากๆค่ะ <laughs> แวะเข้ามาได้นะผู้ปกครองในแถบขอนแก่นก็คือ
<laughs> ครับ
Salmon OT Studio ค่ะ จริงๆมีบริการหลากหลายค่ะ ทั้งภาษาอังกฤษ เรียนดนตรี เรียนเปียโนนะคะ ศิลปะ แล้วก็คอร์สเสริมพัฒนาการสำหรับเด็ก ไม่ว่าจะแบบได้รับการวินิจฉัยมาแล้วจากแพทย์ว่ามีโรคอะไรไหมหรือว่าไม่มีก็ตามนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือเข้ามาปรึกษาได้ แล้วก็ใน part ของ Nursery เราก็มีตั้งแต่ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นกิจกรรมกลุ่มจริงๆมาได้ตั้งแต่ 6 เดือนเลย ถ้าเป็นแค่แบบเหมือน sensory club คือเราแบบมาเล่นส่งเสริมประสบการณ์ทางประสาทความรู้สึกให้เด็กๆแบบได้รับการกระตุ้นตั้งแต่ 6 เดือนมาได้ ฝากครึ่งวันเริ่มได้ตั้งแต่ขวบหนึ่งแล้วฝากเต็มวันได้ตั้งแต่ 2 ขวบค่ะ ก็สอบถามเข้ามาช่องทางไหนก็ได้เรามีแบบ Line Official IG Page Facebook อย่างเงี้ยค่ะ ชื่อ Salmon OT Studio Search ได้เลย แล้วก็ Little Salmon Nursery ค่ะ
ครับได้โอ้ <laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ มีคุณตองไม่แน่ใจว่ามีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไหมครับ
ต้องคิดว่าแบบอยากให้ เห็นใจผู้ปกครองยุคนี้นะต้องว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป มากอะค่ะ เหมือนแบบเรื่องของการดูจอเอยเรื่องของแบบแนวทางการเลี้ยงดูที่แบบมันเหมือนมีข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีพ่อแม่ก็
ครับ
ไม่ได้รู้ว่าแบบจะต้องเอาอันไหนมาใช้อันไหนที่มันถูกหรือแบบ ไลฟ์สไตล์ของชีวิตคน เรียกว่าอะไรเดียไลฟ์สไตล์ปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ส่งเสริมให้เกิดความเครียดอะแต่ว่าเหมือนอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
ค่อยๆพิจารณาว่าแต่ละเรื่องมันแบบมันคอขาดบาดตายจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มความเครียดให้กับตัวเองในการเลี้ยงดูลูกเนาะคือถ้าแค่คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นพ่อแม่ที่ดีต้องคิดว่าคุณก็คือพ่อแม่ที่ดีแล้วแหละ
อืมอืม
<laughs> ที่จะพยายามเหมือนแบบเรียนรู้หาเครื่องมืออะไรมาแบบดูแลลูกๆเนี่ยค่ะกับสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคืออยากให้
อืมอืม
วิเคราะห์เรื่องของบริบทค่ะคือไม่ว่าคำพูดไหนก็ตามจากกูรูด้านใดก็ตามในอินเทอร์เน็ตที่เราไปเจอเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเขาพูดคำพูดนั้นน่ะ ในบริบทไหน สำหรับสถานการณ์อะไรมันอาจจะไม่ได้ apply กับทุกๆสถานการณ์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้น่าจะเป็นที่อยากแบบว่า
ครับ
ฝากให้พ่อแม่ผู้ปกครอง aware เรื่องนี้ <laughs> ค่ะ
ครับครับยังไงโอวันนี้ เป็นการคุยที่สนุกมากเลยแล้วก็ขอบคุณเวลาของคุณตองมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ